เข้าศูนย์อีซูซุคุ้มลดลุ้น
คุ้มลดลุ้น
ครับผมนายพานุวัฒน์สุขประเสริฐนะครับอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็วันนี้มารับรางวัลทอง1สลึงนะครับผมเอารถเข้ามาใช้บริการที่นี่แต่ว่าได้ทองกลับบ้านนะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ ผมเข้ามาใช้บริการที่อีซูซุสยามซิตี้นะครับเข้ามาใช้บริการเกี่ยวกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตรวจเช็คกระจกด้านฝั่งคนขับนะครับก็พอดีมันเสียก็เลยเอารถเข้ามาเช็คที่นี่ครับ รู้สึกประทับใจมากเลยครับก็ช่างที่นี่ก็จะแนะนำผมว่า สิ่งไหนควรเปลี่ยนสิ่งไหนไม่ควรเปลี่ยนละเอียดมากแล้วก็แนะนำว่าอีก6 เดือนหรืออีก3 เดือนต้องเปลี่ยนอันนี้ช่างบอกเราแบบไม่หมกเม็ดเลยก็อยากเชิญชวนนะครับลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าอีซูซุครับอยากเชิญชวนให้เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับอย่างผมครับเข้ามาใช้บริการที่นี่ก็ได้ลุ้นทองกลับบ้านด้วยนะครับอยากเชิญชวนจริงครับ
ลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการอีซูซุสยามซิตี้ทั้ง 8 สาขา จะได้เข้าร่วมกิจกรรมเข้าศูนย์สุดคุ้มทั้งลดทั้งลุ้นที่อีซูซุเพียงลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการ รับสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองฟรีอีซูซุคุ้มจัดแจกจริง ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากรอนาน สะดวกนัดหมายผ่าน Line @isuzu สยามซิตี้ได้เลยนะครับ